โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์
ตลอดการเดินทางของเราเราจะใช้รถตู้เพื่อเดินทางไปตามจุดต่างๆที่เราวางไว้แต่ถ้าใครอยากมาเที่ยวพม่าด้วยตัวเองพี่ตู่ก็เล่าให้ฟังว่าไม่ยากอย่างที่คิดนะครับเพราะว่าจากสนามบินเนี่ยเลือกการเดินทางได้หลายทางเลยแหละครับทั้งรถรับจ้างรถสาธารณะเรียกได้ว่ามาพม่าง่ายกว่าที่คิดครับและสถานที่ต่อไปที่เรากำลังจะเดินทางไปนั้นบอกได้เลยว่าเป็นโอกาสพิเศษเฉพาะแฟนรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกเท่านั้นครับเดี๋ยวไปชมกันครับว่าความพิเศษที่ว่านี้จะเป็นอะไร
ทริปนี้อิ่มเลยครับพี่
ครับผม
อิ่มบุญ
ครับ
<laughs> แต่ต้องบอกก่อนว่านี่เราเดินทางมาจนถึงอีกสถานที่หนึ่งแล้วนะฮะเราต้องบอกว่าสถานที่นี้ก็
<laughs> อืม
special พิเศษมากๆอีกเช่นกัน แต่ต้องถามพี่ตูก่อนนะครับว่าที่เนี่ยมีชื่อว่าอะไรแล้วก็พิเศษยังไงครับพี่
ครับ ที่นี่นะครับเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมถือว่าใหญ่ที่สุดหนึ่งหนึ่งในห้าของพม่าก็ว่าได้
ครับ ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ครับผมสามารถบรรจุคนปฏิบัติธรรมได้ สามพัน กว่าคน
โอ้โห
มีสถานที่พักที่อยู่ที่กินฟรีทั้งหมดครับ
ครับ โอ้โหแต่ว่าถ้าเราจะเข้าไปในนี้ผมต้องทำเรื่องขออะไรอย่างนี้ก่อนไหมอะพี่
ต้องขอครับต้องขออนุญาตเข้ามาก่อนนะฮะคนทั่วไปก็คือจะเข้าออกไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ครับ อ๋อ ที่เนี่ยที่ special ก็คือได้ยินว่าเป็นที่ที่พระอาจารย์ท่านที่นี่เขาจำวัดด้วยเหรอครับพี่
ครับ ครับใช่พระอาจารย์เนี่ยฮะน่าจะชื่อดัง นะชื่อดังชื่อดังอะไรก็คือพระชื่อว่าองซานสยาดอ
ฮะ อ
นะครับในสายกรรมฐานเนี่ยถือว่าสูงสุด
ืม อืมอืมโอ้โห
นะครับไม่ว่าใครก็ตามจะเข้ามาสักการะหรือกราบท่านเนี่ยค่อนข้างจะ ยากท่านจะเผยแพร่ศาสนา
ครับ ครับ
ทั่วโลกครับท่านไปตลอดนะฮะ
อ่า
ถึงเรามีบุญถึงจะสามารถพบเจอท่านได้
อ๋อตะกี้เราเหมือนคุยกันหลังรายการว่าการทำงานของที่นี่ก็จะแบ่งเป็นคนที่
ครับ ครับ
อ่าไปเผยแพร่ศาสนากับคนที่อยู่ที่นี่
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ แล้วอย่างเงี้ยครับคำว่าองซานชยาดอผมเคยได้ยินคำว่าองซานมาเยอะมากแต่คำว่าสยาดอ
ครับครับ ครับ
มันแปลว่าอะไรเหรอครับ
องซันสยาดอองซันก็คือในนาเขตตรงนี้เขาเรียกว่าตำบลองซาน
ฮะ อ๋อ
เป็นเป็นเขตที่ นะครับก็คือตั้งเป็นเอ่อวัดปฏิบัติธรรมก็เลยเขาก็ตั้งชื่อว่าองซานสยาดอสยาดอก็คือพระอาจารย์เกจิอาจารย์ครับ
ได้ยินว่าดอคือสูง
ดอที่สูงฮะ
อ่า
อะไรที่อะไรที่ลงท้ายเลยเอ่อดอดอก็คือเป็นของสูงฮะ
เป็นของสูงอ๋อโอเค
อย่างเจดีก็คือเรียกว่าเจดีดอ
อ๋อ
เจดีดอพระอาจารย์ก็คือสยาดอเดี๋ยวเราไปกราบท่าน
ฮะ โอ
นะครับ
้ยโอเคเลยครับขออนุญาตตามพี่ตู่ไปเลยแล้วกันครับไป
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะเริ่มนมัสการพระอาจารย์กันนะฮะ แต่ว่าก็อยากทราบอย่างวันนี้เราก็จะมีการนำสายสิญจน์นะฮะทั้งสามพัน
ครับ ครับ
เส้นเนี่ยจะมาให้พระอาจารย์เนาะทำพิธีกัน
ครับ วันนี้เราได้มาถึงก็ได้เป็นโอกาสที่ดีมากที่ได้มาพบเจอท่าน
ครับ ฮะ ขั้นตอนการถวายจะแตกต่างจากในประเทศไทยหรือเปล่าครับพี่
นะครับ เอ่อไม่แตกต่างครับทั่วไปการถวายพระมันก็เหมือนกันเราจะถวายสิ่งใดก็ตาม
ครับ อืม ครับ ฮะ
แต่วันนี้เนี่ยเราได้นำสายศีลมาถวายก็คือนะฮะ มันก็ได้คุณอะไร นะครับบุญกุศลที่เรามาถวายนี่ฮะท่านก็จะได้ทำพิธีแล้วก็แจกให้นะฮะ คนที่มาทำบุญกุศลหรือมานั่งสมาธิ
ครับ
เพื่อเกิดรับเผยแพร่ศาสนา เรายกถวาย
ဘန္တေ
ปันเด
วันเต
တန်တာရ
ตันตาระ
นาตาละ
ဘုဒ္ဓဒုက္ခတော
วุตาโจคาโต
พุทธโตคาโต
မောဒနာထာယ
มุตนาทายะ
มอตนาทายะ
ဘဝတို့ဟိဟိတယံလောကေလောကီလောကီ
โอ้ยท่านท่านสวดนะครับ
เต็มเลยใช่ไหมครับ
ให้พรนะครับครบสุดทั้งหมดนะครับเอาพูดสั้นๆก็คือให้สมปรารถนาทุกประการ
โอ้โห ว้าวก็ไหนๆวันนี้แล้วนะครับพี่ตูเรามาอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้แล้วก็อยากเรียกว่าเห็นส่วนต่างๆของที่นี่ด้วยครับพี่ตูครับ
ครับเดี๋ยวก็จะขออนุญาตท่านแล้วก็เราจะพาชมข้างในว่า ตรงไหนปฏิบัติธรรมตรงไหนตรงไหนจุดศักดิ์สิทธิ์ยังไง
โอ้ exclusive มากครับพี่
นะฮะเดี๋ยวพาไปครับ
ได้เลยครับต้องขอขอบคุณพี่ตูแล้วก็พระอาจารย์มากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับ
นะครับ ครับขอบคุณ
ภาพคุ้นตาของพุทธศาสนิกชนที่มีโอกาสได้เข้ามาที่วัดแห่งนี้ จะเป็นภาพที่มีผู้คนจากทั่วทุกสารทิศในประเทศเมียนมาเข้ามาปฏิบัติธรรมกันที่นี่เป็นจำนวนมากครับ ซึ่งทางวัดก็จัดเตรียมพื้นที่เอาไว้สำหรับผู้มีจิตศรัทธาได้ราวๆเกือบ สามพัน คน และในหนึ่งเดือนจะมีผู้ร่วมปฏิบัติธรรมแบบนี้ราวๆ เจ็ดถึงสิบ วันครับ โดยสิ่งที่ทุกคนจะต้องถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด คือการรักษาศีลแปดและรับประทานอาหารเพียงมื้อเดียวเท่านั้นในแต่ละวัน โดยตลอดระยะเวลาทุกคนจะได้รับฟังคำสอนจากพระอาจารย์แต่ละท่าน เกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนของสายวิปัสสนากรรมฐาน เป็นหลักธรรมที่ได้เผยแพร่ไปทั่วโลก และตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติธรรมที่วัดแห่งนี้ขอแค่ทุกคนมีความศรัทธาและตั้งใจโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับ
โหเมื่อกี้เป็นประสบการณ์ที่น่าเหลือเชื่อมากครับพี่ตู่ครับ
ครับโอ้ยปกตินะผมก็
ฮะ
ยังไม่ค่อยได้เข้าไปเลยฮะเนี่ย
ไม่เคยอย่างนี้เหมือนกันใช่ไหมพี่โอ้
โอกาสพิเศษเลยครับ
special มากๆอ้าวแล้วถ้าอย่างนี้คนที่เข้ามาเพื่อปฏิบัติธรรมที่เนี่ยครับ
ครับ
หลังจากปฏิบัติธรรมเสร็จปุ๊บโอ้มันหลายชั่วโมงมากเหมือนกันนะพี่นะ
หลายชั่วโมง
หลังจากเนี้ยเขาจะต้องไปตรงไหนต่ออะไรยังไง
ปกตินะฮะไอ้ที่มาปฏิบัติธรรมที่นี่เนี่ยนะฮะเข้ามาปฏิบัติธรรมครั้งหนึ่งก็คือต้องใช้เวลาสิบวัน
ครับ อ้าวแล้วพื้นที่ที่อยู่บริเวณตรงนู้นนะครับที่เป็นคลองน้ำที่เป็นทางเดินอย่างเงี้ยครับเขามีไว้ทำไมอะครับพี่
นะฮะ ครับ ไอ้นั้นเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยก็คือถือว่าเป็นสระน้ำศักดิ์สิทธิ์
เหรอ
นะฮะบริเวณตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสถานที่องซานองซานเนี่ยนะฮะก็พระอาจารย์ได้บอกว่าตรงนี้เป็นจุดสามภพ
อ๋อ พบโลกพบ
อ่า
สวรรค์
ภพสวรรค์ภพมนุษย์ถือว่าเป็นพลังที่แรงที่สุด
อ๋อ
และตรงนี้สระน้ำศักดิ์สิทธิ์
ครับ
นะขึ้นชื่อว่าเขาเรียกว่าสระพญานาคด้วย คนที่ปฏิบัติเขาจะเดินจงกรม
แต่ก็อยากเดินไปตรงนู้นเหลือเกิน
ครับเดี๋ยวเราไป
ไปหน่อยละกันพี่
ไปดูกันครับ
ได้ครับป่ะ
แล้วตรงนี้ที่เดินจงกรมหรือที่เวียนเทียนสาเวียนรอบสระน้ำเนี่ยนะฮะไม่ใช่มีชั้นเดียวนะฮะ
ครับ ฮะ
ทำให้สามชั้นเห็นไหมฮะ
อ๋อใช่
ฮะ
อย่างที่เราเห็นคือข้างบนเนี้ยก็เป็นทางเดินอีกชั้นหนึ่งเหมือนกัน
ทางเดินอีกชั้นหนึ่งมีสามชั้นครับ
เออว้าวแปลว่าคนเยอะจริง สัญญาณที่เขาเรียกก็คือสัญญาณเรียกเรามาทานเพลด้วยกันนั่นเองใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับถูกต้องครับ
<laughs> อ้าวแต่ว่าอยากผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าแล้วปกติที่นี่ครับ การจัด
อ่า
งาน
ครับ
กินข้าวแบบเนี้ยครับผม
ครับ
เขามีจัดทุกวันหรือว่าจริงๆแล้วจัดตามเอ่อวันพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
อ่า มีทุกวันวันที่มาปฏิบัติธรรมนะฮะ
ครับ
เดือนหนึ่งเขาคือเขาจะจัดขึ้นมาสิบวัน เดือนละครั้งในช่วงสิบวันนี้ก็คือจะเป็น
อืม
เลี้ยงอาหารอย่างนี้ทุกวัน
โอ้
ที่เลี้ยงฟรีทั้งทั้งตลอด
อืม
สิบวันทางวัดเขาจัดคือแต่มีเจ้าภาพ
ครับ
เจ้าภาพมีเกือบมีทุกวัน
อืม
ถึงแม้เราอยากเป็นเจ้าภาพนะฮะ
ฮะ
สำหรับวันนี้เราจะมานี้เราก็ต้องมาลงชื่อว่าเราได้คิววันไหน
ครับ เรียก เรียกว่าต้องรอคิวจองคิวเพื่อที่จะเป็นเจ้าภาพ
ต้องรอคิวครับ ครับ
โอ้โหไม่ง่ายกันเลยทีเดียว พี่ตูครับ
ครับ
อิ่มบุญอิ่มใจอิ่มอิ่มไปหมดทุกอย่างเลยตอนนี้
ครับ ครับ
แล้วก็ตะเกียก่อนออกมาพระอาจารย์ก็ดูเหมือนจะให้ของเรามาสองสามอย่างด้วยครับนี่คืออะไรอะครับพี่
ครับ ไอเนี้ยฮะจะเป็นเหล็กไหลเลยฮะเป็นต่อฮะตัวต่อติดตัวไว้ตลอด
ฮะ ครับ
นะฮะเสริมพลังให้เรา
อืม อ่า
ทุกด้านที่เราปรารถนา
นะทั้งกายและใจเนาะสร้อยกำไลนี่คือ
นะครับ ครับก็คือเหมือนลูกพระคำนี่แหละครับ
ฮะ อ๋อ
ว่างเมื่อไหร่พระอาจารย์ให้เป็นไปได้ให้สวดทุกวัน
เห็นอาจารย์บอกให้อรหัง
อรหังหนึ่งรอบ
อรหังอรหังอ๋อ
พุทโธหนึ่งรอบ
อ่า
จะให้คุณมหาศาลแก่เรา
โอเคและวันนี้เนี่ยแหละครับ
ครับผม
สิ่งที่อยู่ในมือเต้ยเนี่ยนะฮะทั้งกำไลและรวมไปถึงสร้อยเหล็กไหลตัวต่อเนี่ยนะฮะเราเตรียมไว้ให้แล้วนะครับอย่างละสามชุดสำหรับคุณผู้ชมเท่านั้นเลยนะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับต้องทำตามกติกาของพวกเรานะครับโหลดแอปพลิเคชันหยิบมือถือของคุณขึ้นมากดโหลดเสร็จปุ๊บนะครับอย่าลืมตอบคำถามนะครับไม่ได้ตอบใน
ครับ
Facebook นะครับตอบในแอปพลิเคชันนะครับทำตามกติกาของพวกเรานะครับแล้วเดี๋ยวเราจะนำสิ่งมงคลของพวกเราเนี่ยไปฝากให้กับคุณผู้ชมแน่นอนนะครับตรงเนี้ยคนเยอะมากนะฮะฝั่งตรงข้ามเราก็เยอะ
เป็นบะหมี่ครับบะหมี่
บะหมี่เนาะ
ครับเป็นสไตล์ของคนจีนที่พม่านี้นะฮะเมืองไทยมีไหมเคยเห็นไหมครับเคยเห็นไหม
โอ้โห ไม่เคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้จิ้มแล้วเหรออุ้ยตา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 ย